ก๋วยจั๊บเป็นก๋วยเตี๋ยวชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวชนิดอื่นมากพอสมควร เพราะต้องใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเส้นก๋วยจั๊บสดปรุง แบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ ก๋วยจั๊บน้ำข้นและก๋วยจั๊บน้ำใส นอกจากนี้แล้วยังมีเส้นก๋วยจั๊บที่เรียกว่าก๋วยจั๊บเซี่ยงไฮ้มีลักษณะเส้นใส ทำมาจากถั่วเหลือง นิยมใช้ทำก๋วยจั๊บน้ำใส หรือนำไปปรุงอาหารอย่างอื่นก็ได้ เช่น ยำ หรือผัดขี้เมา ก๋วยจั๊บน้ำข้นปรุงน้ำด้วยวิธีการพะโล้ เครื่องปรุงนิยมใช้เครื่องในหมูประเภทต่างๆ เช่น ไส้หมู หัวใจ ตับ กระเพาะ ปอด หนังหมู นอกจากนี้แล้วยังใส่เต้าหู้ ไข่ต้ม เนื้อหมู หมูกรอบ เลือดหมู ก๋วยจั๊บน้ำใสเครื่องปรุงเหมือนก๋วยจั๊บน้ำข้นทุกอย่าง แตกต่างกันเพียงน้ำที่ต้มเป็นน้ำกระดูกหมูเท่านั้นเอง ไม่ใช้วิธีการพะโล้ โดยบางที่มักเรียกก๋วยจั๊บญวน และใส่หมูยอ หอมเจียว พริกผัด ต่อมาผู้ผลิตจึงได้นำมาปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้เกิดความหลากหลาย มีทั้งก๋วยจั๊บต้มยำและก๋วยจั๊บเย็นตาโฟ ประวัติความเป็นมา ชื่อผู้ผลิต คุณธนาวดี เอื้อเฟื้อ ที่อยู่ ศูนย์อาหารมีเจริญ ตำบลธาตุ อำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานี สามสี่หนึ่งเก้าศูนย์ ต้นทุนในการผลิต เส้นก๋วยจั๊บ หนึ่งร้อย กรัม ต้นทุน สี่ บาท รวมต้นทุนเป็น แปดสิบ บาท กระดูกหมู หนึ่งร้อย กรัม ต้นทุน สาม บาท รวมต้นทุนเป็น หกสิบ บาท หมูเด้ง ยี่สิบ กรัม ต้นทุน สอง บาท รวมต้นทุนเป็น สี่สิบ บาท หมูยอ สามสิบ กรัม ต้นทุน สองจุดแปด บาท รวมต้นทุนเป็น ห้าสิบหก บาท ปลาหมึก ยี่สิบห้า กรัม ต้นทุน สี่จุดห้า บาท รวมต้นทุนเป็น เก้าสิบ บาท ต้นหอมผักชี ห้า กรัม ต้นทุน ศูนย์จุดสี่ บาท รวมต้นทุนเป็น แปด บาท คะน้า ยี่สิบห้า กรัม ต้นทุน หนึ่ง บาท รวมต้นทุนเป็น ยี่สิบ บาท หมูสับ ห้าสิบ กรัม ต้นทุน สองจุดเจ็ดห้า บาท รวมต้นทุนเป็น ห้าสิบห้า บาท หอมเจียว สิบ กรัม ต้นทุน ศูนย์จุดสี่ บาท รวมต้นทุนเป็น แปด บาท เกลือ หนึ่ง ช้อนชา ต้นทุน ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาท รวมต้นทุน หนึ่ง บาท ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนชา ต้นทุน ศูนย์จุดสาม บาท รวมต้นทุนเป็น เจ็ด บาท ซอสปรุงรส หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ต้นทุน หนึ่งจุดสี่ บาท รวมเป็น ยี่สิบแปด บาท น้ำเปล่า หกร้อย มิลลิลิตร ต้นทุน ศูนย์จุดสาม บาท รวมเป็น หก บาท กระเทียม สิบ กรัม ต้นทุน ศูนย์จุดแปด บาท รวมเป็น สิบหก บาท พริกไทยเม็ด สอง กรัม ต้นทุน ศูนย์จุดหนึ่ง บาท รวมเป็น สอง บาท พริกเผา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ต้นทุน สอง บาท รวมเป็น สี่สิบ บาท มะนาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ต้นทุน ศูนย์จุดสี่ บาท รวมเป็น แปด บาท ขิงข่าตะไคร้ ยี่สิบ กรัม ต้นทุน หนึ่ง บาท รวมเป็น ยี่สิบ บาท แก๊ส หนึ่ง ถัง ต้นทุน ศูนย์จุดยี่สาม บาท รวมเป็น ส มจุดยี่สิบสาม บาท รวม ยี่สิบ ชาม รวมต้นทุนการผลิตทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบแปดจุดยี่สิบสาม บาท
งบต้นทุนการผลิตสำหรับเดือนสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ค่าวัตถุดิบทางตรง วัตถุดิบทางตรงคงเหลือต้นงวด ศูนย์ บาท บวกซื้อวัตถุดิบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ต้นทุนวัตถุดิบทางตรงที่มีไว้ใช้ในการผลิต หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท หักวัตถุดิบทางตรงคงเหลือปลายงวด ศูนย์ บาท วัตถุดิบทางตรงที่ใช้ในการผลิต หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ค่าแรงงานทางตรง ศูนย์ บาท ค่าใช้ค่าใช้จ่ายในการผลิต ค่าเสื่อมราคาหม้อ ยี่สิบห้าจุดแปดหก ค่าเสื่อมราคาถังแก๊ส สองจุดเจ็ดเจ็ด ค่าเสื่อมราคามีด หนึ่งจุดหกเจ็ด ค่าเสื่อมราคากระบวย สองจุดแปดหก ค่าเสื่อมราคาทัพพี หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ค่าเสื่อมราคาชุดถ้วย ห้าสิบ บาท ค่าเสื่อมราคาโต๊ะ แปดจุดสาม ค่าเสื่อมราคาเก้าอี้ หกจุดสองห้า งบต้นทุนการผลิตสำหรับเดือนสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ถุงมือพลาสติก สามสิบ เส้นก๋วยจั๊บ สองพันห้าสิบ กระดูกหมู หนึ่งพันสี่ร้อย หมูเด้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย หมูยอ หกร้อย ปลาหมึก สองพัน หอมผักชี สองร้อยแปดสิบแปด คะน้า ห้าร้อย หมูสับ หนึ่งพัน หอมเจียว หนึ่งร้อยหกสิบแปด เกลือ ยี่สิบแปด ผงชูรส หนึ่งร้อยหกสิบแปด ซอสปรุงรส เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ น้ำเปล่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า กระเทียม หนึ่งร้อยหกสิบ พริกไทยเม็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง พริกเผา เจ็ดร้อยแปดสิบ มะนาว สองร้อยยี่สิบสี่ ขิงข่าตะไคร้ สามร้อยยี่สิบ แก๊ส หนึ่งร้อยห้าสิบ รวม หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบห้าจุดสี่แปด ต้นทุนการผลิตในงวดนี้ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบห้าจุดสี่แปด บวกงานระหว่างทำต้นงวด ศูนย์ งานระหว่างทำรวม สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบห้าจุดสี่แปด หักงานระหว่างทำปลายงวด ศูนย์ ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบห้าจุดสี่แปด งบกำไรขาดทุนสำหรับเดือนสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด รายได้จากการขายหักต้นทุนการขาย สองหมื่นแปดพัน บาท สินค้าสำเร็จรูปต้นงวด ศูนย์ บาท บวกต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบห้าจุดสี่แปด บาท ต้นทุนสินค้าที่มีไว้เพื่อขาย สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบห้าจุดสี่แปด บาท หักสินค้าสำเร็จรูปปลายงวด สองหมื่นสามพันเก้า ร้อยสิบห้าจุดสี่แปด กำไรขั้นต้น สี่พันแปดสิบแปดจุดห้าสอง หักค่าใช้จ่ายดำเนินงาน ค่าใช้จ่ายในการขาย ศูนย์ ค่าใช้จ่ายในการบริหาร ศูนย์ กำไรสุทธิ สี่พันแปดสิบแปดจุดห้าสอง การคำนวณต้นทุนต่อหน่วย ต้นทุนต่อหน่วยเท่ากับ ต้นทุนวัตถุดิบบวกค่าแรงงานบวกค่าใช้จ่ายในการผลิต หารด้วยจำนวนสินค้าที่ผลิตต่องวด ต้นทุนต่อหน่วยเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บวก ศูนย์ บวก หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบห้าจุดสี่แปด หารด้วย ห้าร้อยหกสิบ เท่ากับ สี่สิบสองจุดเจ็ด บาทต่อถ้วย คำนวณกำไรต่อหน่วย ราคาขายต่อหน่วย ห้าสิบ บาทต่อถ้วย ต้นทุนการผลิตต่อหน่วย สี่สิบสองจุดเจ็ด บาทต่อถ้วย กำไรต่อหน่วย เจ็ดจุดสาม บาทต่อถ้วย
ผลการศึกษาค้นคว้าจากการศึกษาค้นคว้ากิจการก๋วยจั๊บต้มยำทะเล ผู้จัดทำได้ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ได้กำหนดการดำเนินงานตามรายงานและผลการศึกษาดังนี้ ผลการศึกษาค้นคว้าและแนวปฏิบัติ หนึ่ง ศึกษาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนในการทำก๋วยจั๊บต้มยำทะเล จากการสัมภาษณ์ข้อมูลจากเจ้าของร้าน สอง นำข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์มาจัดทำต้นทุนการผลิต งบกำไรขาดทุนเพื่อให้ทราบต้นทุนในกิจการ และผลการดำเนินงานจากข้อมูลที่ได้มาจากการศึกษาค้นคว้าของเจ้าของกิจการ ได้ข้อมูลเพียงพอและเป็นไปตามวัตถุที่ตั้ง สรุปผลและข้อเสนอแนะ ข้อสรุปจากการศึกษาวิเคราะห์ต้นทุนในการผลิตของกิจการก๋วยจั๊บต้มยำทะเลของคุณธนารวดีเอื้อเฟื้อ ทำให้คณะผู้จัดทำทราบถึงขั้นตอนการผลิต การเลือกใช้วัตถุดิบที่ดี และรวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นภายในกิจการ โดยทำให้ผู้คณะจัดทำสามารถวิเคราะห์ต้นทุนและงบประมาณการต่างๆ ได้โดยทราบถึงกำไรจากการดำเนินงาน ข้อเสนอแนะ จากการศึกษากระบวนการผลิตจากกิจการ ทำให้คณะผู้จัดทำทราบถึงข้อบกพร่องบางเรื่องที่ต้องปรับปรุง ทางคณะผู้จัดทำได้เสนอแนะข้อมูลบางส่วนให้แก่เจ้าของกิจการ ได้ทราบคือควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายภายในกิจการ ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำรายงาน หนึ่ง ทราบถึงขั้นตอนในการทำก๋วยจั๊บ สอง ทราบถึงต้นทุนของกิจการ และ สาม สามารถนำข้อมูลที่ศึกษาเกี่ยวกับกิจการไปต่อยอดในอนาคตได้